สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้ขอรายงานราคาข้าว เป็นพิเศษกว่าวันอื่นสักหน่อยนะครับ วันนี้ผมได้เกี่ยวข้าวของนาตัวเองนะครับ ซึ่งทำไว้ ประมาณ ห้า ไร่นะครับ ปลูกข้าวกขสิบห้า หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าข้าวเจ้าดอนะครับ ซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้ทำการปรับปรุงมาจากสายพันธุ์ของข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนี่แหละ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า หรือที่คนในพื้นที่หรือชาวบ้านเรียกว่าข้าวเจ้าใหญ่ กขสิบห้า จะมีระยะเวลาการสุกและการเก็บเกี่ยวก่อนข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ประมาณ สิบห้า ถึง ยี่สิบ วันนะครับ เพื่อที่เกษตรกรจะได้นำข้าวไปขายเพื่อเก็บเงินไว้เป็นทุนรอนในการที่จะเก็บเกี่ยวข้าวแปลงใหญ่หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ต่อไปนะครับ สำหรับรูปภาพหรือวิดีโอในคลิปนี้เป็นพื้นที่นาของผมจริงๆนะครับ ที่ได้ปลูกข้าวเจ้าดอหรือกขสิบห้า จริงๆนะครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยว วันนี้นะครับ สามพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พื้นที่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ปลูกไว้ประมาณ ห้า ไร่ก็แบ่งไว้กินกับไว้ทำพันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ นำไปขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ข้าวเท่าไหร่แล้วก็ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ สดๆนะครับ เป็นข้าวเกี่ยวสด ข้าวเจ้าดอหรือข้าวกขสิบห้า งวดประจำวันที่ สาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก พื้นที่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอกันทรวิชัย ลงสีอะไรดูกันเองนะครับ ผมไม่บอกชื่อลงสีนะครับ ดูกันเองในใบนี้บอกชัดเจนอยู่แล้ว เลขที่ออกตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ต่อตันหรือกิโลละ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะครับ เป็นเงินทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท นะครับ เป็นข้าวที่เกี่ยวมาจาก พื้นที่นาจำนวน ห้า ไร่ ซึ่งแบ่งไว้ กินส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขายออกไปส่วนหนึ่ง รวมๆแล้วก็แปลงนี้ ห้า ไร่ก็ได้ประมาณ ประมาณน่าจะประมาณ สาม ตันนะครับ คร่าวๆ ขายไป สอง ตัน เก็บไว้ประมาณตันหนึ่ง นะครับ ซึ่ง อีกแปลงหนึ่งอีกสี่ไร่เป็นข้าวกขหกข้าวเหนียวนะครับ นั้นเก็บไว้ตากไว้ กินหมดนะครับ เลยไม่ได้เอาราคามาให้ดูนะครับ ก็พี่น้องก็ดูนะครับ คุณภาพข้าว เม็ดข้าวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แปลงข้าวกับราคา ประมาณนี้ นะครับ กับพี่น้อง ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงหรือที่ปลูกข้าวหอมมะลิเหมือนกันได้ ขายกันราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ที่เอา ใบเสร็จมาให้ดูแล้วก็ขายข้าวจริงๆมาให้ดูก็เดี๋ยวพี่น้องจะสงสัยว่าเอ๊ะคนที่มารายงานราคาข้าวเคยทำนาเองไหมเคยปลูกข้าวเองไหมนะครับ ผมปลูกข้าวมาก็เกือบ เกือบสิบปีแล้วนะครับเกือบสิบปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำเพื่อ ขายเป็นล่ำเป็นสันเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็ทำไว้กินส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งขายส่วนหนึ่ง นะครับ สรุปภาพโดยรวมแล้วของข้าว หอมมะลิจากต้นฤดูถึงตอนนี้นะครับจากต้นฤดูราคาข้าวเกี่ยวสดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดอ่าขออภัยสิบสองบาทห้าสิบถึงตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับสถานการณ์ก็ลดลงมาเรื่อยๆจาก สิบสองบาทห้าสิบ เหลือ สิบสองบาทเหลือ สิบสองบาทสามสิบ เหลือ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ บางที่ก็ สิบเอ็ดบาทถ้วนแล้วนะครับ ซึ่งก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ข้าวเจ้าใหญ่หรือหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าออกจริงๆแล้วราคาจะ ลดลงเหลือเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าราคาลงอย่างแน่นอนถ้าเราเปรียบเทียบกับต้นฤดูถึงณปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ